อาหารหลักสตูไก่เหมือนเดิม แครอทหอมใหญ่ ซอสมะเขือเทศ มื้อนี้สิต้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนปลานิลโตหนึ่งตัดสับใส่ช่องฟิตไว้ค่ะเอาออกจากช่องฟิต ต้มใส่ใบมะขามอ่อนกิน ต้มปลานิลสตูไก่ใส่มันฝรั่ง เต็มหม้อเลยมื้อนี้สตูไก่วันนี้ทำน่องไก่ สตูน่องไก่ น่องติดสะโพก เก็บใบมะกรูดไปต้มปลาดีกว่า ปลูกในกระถางเลยค่ะงามอยู่เด้อ งามอยู่เด้อ งามอยู่เด้อใบมะกรูด ใบกะเพรามาลบอยู่นี่ เก็บใบกะเพรา พอได้เล่มกิน หนวกหูก่อสร้างอย่าว่ากันเด้อค่ะ ต้มส้มปลานิลค่ะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ใส่หอมใส่กระเทียมเป็นจีบด้วยค่ะ ดับข้าวเอาเปรี้ยวดับไปเลย น้ำมะขามสิได้ออกเปรี้ยวๆไปเลย ต้มปลานิลใส่ยอดมะขามอ่อน ใส่ดอกหอมนำเลยค่ะมีดอกหอมเลยเอามาใส่ ต้มแบบอีสานบ้านเฮาค่ะอีสานอีสานนี่ ใครชอบชูรสก็เติมชูรสไปได้นะคะ ต้มยำลาบส้มตำ เป็นเมนูที่ต้องพึ่งพาชูรส ถ้าเป็นเมนูอาหารไทยก็บ่ต้องพึ่งพาชูรส นี่คือเมนูที่บ่ต้องพึ่งพาชูรสคือสตูไก่ อาหารฝรั่ง ตัดหอมชิ้นเบ้อเร่อเลย ดอกหอม กินต้มปลาแล้วคือฮอดบ้าน เปรี้ยวใบมะขามอ่อน แซ่บเกินคำบรรยายเลยค่ะ ต้มส้ม ต้มปลานิลใส่ยอดมะขามอ่อน เปรี้ยวๆแซ่บ รสชาติอร่อยมากเลย อาหารอะไรเล่าจะเท่าอาหารบ้านเรา เมนูหยังก็สู้อาหารบ้านเฮาบ่ได้สำหรับคนอีสานบ้านเฮาเนาะกับข้าวบ้านเฮานะแซ่บสุดๆเลย เสร็จแล้ว สารพัดหอมเลยเด้อค่ะนี่ ต้มนี่เฮาสิใส่ใบกะเพราแทนใบมังลัก พวกแกงลาวแกงหยังก็สร้างใบกะเพรามันสิหอมแซ่บกว่าใบมังลัก ถ้าต้มปลานี่ใส่ใบกะเพรามันสิหอม ถ้าใส่ใบมังลักนี่มันสิออก มันดับกลิ่นคาวบ่ได้คือใบกะเพรา บ้านอยู่ติดถนนก็เสียงรถแล่นไปแล่นมาก็ดังแฮงแฮง เสร็จแล้วค่ะต้มปลานิลใส่ยอดมะขามอ่อนแซ่บๆอาหารบ้านเฮา กินนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้มีเมนูสองอย่างมีสตูไก่กับต้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อน แซ่บๆค่ะใส่ใบกะเพราดับกลิ่นคาว จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ